ครับสำหรับนักมวยที่ทำการชกวันนี้นะครับนะก็จะมีรางวัลพิเศษให้นะครับสำหรับนักมวยที่ไหว้ครูได้สวยงามนะครับแล้วก็ใช้ศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมและคู่สามารถ ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยวุฒิมวยไทยครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นคู่ดูเดือด ในประจำวันนี้ครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าวันนี้นี่ดาวรุ่งฟอร์มสดกับเพชรเก่งกล้าฉลามศึกมวยไทยจากไทยวันนี้นี่ปะทะกับยูโต โคมิเนะครับจากประเทศญี่ปุ่นแล้วนี่ จะเป็นอย่างไรบ้างต้องติดตามชมครับ แต่ขณะนี้นี่ที่กำลังไหว้ครูอยู่ในขณะนี้นี่เป็นยูโตโคมิเนะครับ นะนักชกจากแดนซามูไร วันนี้เดินทางไกลครับเอาแล้วครับตอนนี้ไหว้ครูด้วยกีฬาครับ นาลายคว่างจักรหรือเปล่า <laughs> นะครับอ้าว ครับไหว้ครูเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับนะกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับอาจารย์ณรงค์สุนาวีเรียกนักมวยทั้งคู่มาชี้แจงกฎกติกามารยาทครับ กลับคู่นี้ต่อยสามพักสองห้ายกนะครับ วันนี้กรรมการเทคนิคนะครับประธานเทคนิคนี่ได้แก่อาจารย์เลืองสิงห์สิงห์ป่าศักดิ์ครับ ยกที่หนึ่ง ราววัน มาดูครับนะคู่นี้นี่เป็นมวยขวาด้วยกันครับวางแข้งขวาเป็นการนำล็อกไปก็เจอขวาล่างของจระ ยูโต เพชรเก่งกล้าขยับโยกเข้ามา ยูโตว่ายังไงครับ นี่คือเกมการชกในยกที่หนึ่งวางขวาเข้าไป ต่อยด้วยหมัดขวาเข้าประกบใน ตีได้ไหมเอาเมื่อตีไม่ได้ครับอาจารย์ณรงค์แยกมากลางเวที ยูโตขยับ ขยับเข้ามาเก่งกล้าพยายามจะดีซ้ายแล้วก็เพชรเก่งกล้าต่อยด้วยหมัดขวาครับต่อยด้วยหมัดขวาเข้าไป ยูโตต่อยด้วยหมัดขวา ต่อยด้วยหมัดขวาเก่งกล้าสับศอกขวาครับ สับด้วยศอกขวาครับมา ศอกความจะถางป่าหรือว่าศอกความจะหงาย ยังบอกไม่ได้ครับ เพชรเก่งกล้าสับศอกขวาเข้าไป ยูโต เขี่ยซ้ายพยายามจะสร้างจังหวะใหม่จังหวะดอกนี้ครับ กรรมการนั้นลงสามมือชกยูโตถีบซ้ายขยับโยกครับ วางซ้ายครับ เพชรเก่งกล้าพยายามจะต่อสู้ในแข้งขวาเข้าไป ขยับโยกเข้าหา เขี่ยซ้ายครับถีบซ้ายเอา ถีบซ้ายไว้ต่อยด้วยหมัดขวาครับมาก็จะใช้อาวุธหมัด กาจะเทียมในดับชวลาแล้วครับแต่ตอนนี้ยังดับไม่ถูก ขยับโยกเข้าไป
ต้องบอกว่าขวาด้วยกันทั้งคู่ครับนักชกไทยก็เพชรเก่งกล้านะครับฝ่ายน้ำเงินยูโตะนะครับยังอยู่ในช่วง นาทีที่สองของยกแรก
ยกแรกนี่ทั้งคู่ยังคงคุมจังหวะคุมลูก
ครับ ยังดู
ยังออกไม่เต็มสูบนะฮะ
ดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับเครื่องยังไม่ไม่ร้อนนะครับ
ครับ เพชรเก่งกล้าขยับครับแม่ อยู่โตอยู่โตอันนี้ก็แตะแหม่ดอกนี้ครับกาจะเล่นอะไรบันเสียเลยครับ นะฮะแต่ว่าทางยูโตนี่ดึงตัวลงไปครับนะไม่ยอมไม่โดนแล้วครับเพราะถ้าโดนแล้วอาจจะหาว่าดาวเป็นเดือนก็ได้ ต่อยเนี่ยหมัดขวาเข้าไปครับเพชรเก่งกล้ายูโตต่อยด้วยหมัดขวาครับ เพชรเก่งกล้าขยับยกเข้าไปยูโตต่อยด้วยหมัดขวาเตะขวาเก่งกล้าต่อยด้วยหมัดขวาโอ้ต่อยด้วยหมัดขวา ต่อยด้วยหมัดขวาครับ
แม่ระวังหัวนะครับระวังหัวพุ่งนะครับ อ่าหมดยกที่หนึ่งครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
ครับก็